อืม โอ้ปีนพูดละ <laughs> น่าอ่านไม่ไปเชื่อ อืม
ตกลงอ่ะ
ตกแน่ สบายดีมื้อนี้ก็เฮาก็ สิไปให้ไปโซนเฮานะ แต่เฮามาบ้านเฮามื้อนี้เฮาก็สิไปให้เฮา ไปนี่ก็เฮาก็ สิพยายามตุ้มสิก่อนเฮายัง ไปยามแห่หมูเฮานะ นี่เฮาก็ไปนะ ผู้มาแล้วลังแก้ว
เนี่ย
ฮะ
ผมบอก
อืม
เขาผมอยู่แล้ว นอนผมบอกอยู่แล้ว
นอนพุ่นละ
แฟนก่อนแฟนนอนผมบอก
ไปไปเมื่อ
ไป
คืน บโลกคืนมัน
พูดแล้วไฟไม่ได้แล้วไฟ
อืม วันนี้เขามาฮอดเทงเขาพยายามตุ้มไปเย็นนะ ตุ้มไปเย็นเขาเชื่อไว้ เอาเสื้อไว้มันเขาก็เมื่อเมื่อวาน สิถือบ่ตุ้มไปเย็นเขานี่ ถือหรือบ่ถือ ฮะ โอ้ยมันเอาไม่ล่ะ กระปูกินเม็ดนะเชิญหลายมือปลาดู งาเตะได้งามันนะเฮ้ย โอ้ไปละงาม ฮักเม็ด เม็ดตัวใหญ่ตัวไปเย็นนะ โอ้ย งาเตะไหมล่ะ เย็นตัวใหญ่นะนี่ ฮักไม่เลยฮักไม่สามดีไปโลน มันนี่หักไปหยาบหลังไม้นะ โอ้ ผมเสื้อป้าไว้ สองคืนมันทื่อมันก็ บินโอ้มันก็ฮักมาเลยงามัน ไปเย็นคือเป็นตัวใหญ่เติบ ปูเขาเสื้อก็จงกินเม็ดละ หากมายามหลังที่สองมานี่ อ๋อ จะถือพ่อหลังที่สองนี่กะ อืม แล้วแล้วกระปูถือก่อนล่ะ อ่าลางกะจิโออีงามกะ โอ้ โอ้ งานหมุนไม่เลยล่ะ โอ้ไปอีแล้วหลังนี่กะ โอ้ย ปลาคืนนึงยามนั่นได้หอช่องคืนแล้วมันมันหมุนไหมนะ งาเฮานะ งาตุปเย็นเฮาผู้ยังหลังนั่นอีกผู้หลังนั้น บ่ถือหลังนั้นแล้วแหละบ่มีแนวกินแล้ว ที่ถือบ่อืมรักกันเนิงได้เลยนะ ตุ่มกะปลาเย็นบีนแล้วนะ เฮ้ย ถือได้ไหม หลังนี่กะ อ่าน ล้างกับงาเบลอีก กระปูก็มีโตโลด หมุนไม่โลดนอน ตัวใหญ่แต่ปืดไหมล่ะ อืมบีนโอ้นะ หักเม็ดมันชีออกไปเย็นถือนะ เออ ขาดไม่ได้ มันเห็ดนะ หาตุ่มเขากะเบลเม็ด เดี๋ยวของป้าตา เฮ็ดสองคืนล่ะหาเสื้อคืนวานนี่ คืนนี้ ว่ากันเป็นมือมือนี้อีก ตุ่มมันก็หมุนไปแล้ว มันฉี่มันนะ บ่ได้มันนี่อ่ะมื้อแรกเฮากะ เชื่อไหมอี ไปเชื่อบ่ได้กระปูก็บ่มีจิกโตโลด ไปกินเม็ดกระปูกะ ปูแดงน่าเชื่อนะ บนน้ำมาเสือน้ำพายนี่ เสือ เสือไห้เฮานี่นะ บนเสือกะ วันนี้เฮาก็เมื่อเทงเขานะ เมื่อเทงเขาก็ ไปไล่หมูได้ทีมงานทั่วเฮาไปไล่หมูมื้อนี้ ไปไล่ทางบ่อนแหวพระบ่อน เตอเข้มไห้เฮานั้น มือเฮายังไปไล่ มันเตอเข้มไห้เฮาก็ห้อมได้ มันลงมานะ มีข้างเตอข้างเหนือมีเม็ดน้ำหมูบาดนี่นะมันลงมานะ หลายหมูบาดนี่นะกว่าอยู่ป่าได้บาดนี่ได้ แต่ป่าถูกแพ้ให้เฮาแล้วแต่ป่านะหมูนะ แพ้อยู่ให้อยู่โชนเฮามันลงมากินมันต้นเด้ นี่นี่ ลงมาหลายเลย ไปแหวมัน มันไปเย็บมันลี่ไปบนแหวก็ฮู้จักได้หมูได้หมูป่าได้ อืม แหวก็ ไปนี่ก็ ทึกยำแหวพร้อม เข้าไปฮอดน่ะนะ มงมันอยู่นะ ยันแหวอยู่วงหนึงหมูอยู่วงหนึงนั่น บ่ได้ยามไปน่ะนะ มันให้มันโชนก็ทาง แปดไหน มันต้นก็เอามาเม็ด มันตายนำ อ่ะมันนี้เฮามาเฮาเทงเขาก็ เฮาก็ไปต่อนะมันนี้ มาพาไล่หมูมันนี่ ไล่หมูไล่แม่น เฮาไปกับเฮายังนำทางนี่ได้ เราเบิ่งห้อยหมูความทางเด้ ทามเฮ็ดมันความแล้วก็เฮาก็ สิพามานำได้ มีอะไร ทีมงานเฮาก็ ตรวจ ทาอยู่พุ่นนะ เฮาเลาะสิทีมงานเฮา แต่จะคนเนาะไปมื้อนี้นะไปหาไร่นะ เฮาก็ทันรู้จัก มีตาเขาโทรหาเฮาว่าโอรัดเฮา เขาโอรัดหาเฮาเด้เฮาเคยได้เด้ไปไล่ล่ะ เวลาไปไล่มาเฮาไปไล่ละ เฮาได้ล่ะเขาก็เดี๋ยวไปนำไหน ไปไล่ให้เลยได้ น้อยเธอนะเฮาบ่ได้นะ มาเฮาไล่นะ ช่วยลายไล่ละได้ ไล่มันได้ครบมาเลยเด้มา หมูก็ชองโชะมันครบไปได้ มันทันนะ นกเขาได้ วันนี้เราก็จุบมาให้เราอีกนะทีมงานก็ไปพระท่านไหน เราไปพระไปคนละพระ ไปไป ไปไปไป ไป โอ้มาเอาไปแล้ว ไป ไหลได้ ไหลไปแล้วมันไหม มาแล้วโกโก้มาเนี่ย มิด มิด ไหลไปเด้ มันใช้เห็นเพลงมาจาก โอ้ย ไหลเงือกไปมามิด ไหลกันเนอพะนะ โอ้ย มาละมากับป้าเฉยเด้ โอ้ป้าละให้เวลากัน อืมฮัลโหลมันนี่ก็ เพื่อนห้างเพึกบ่อนหมูมากินมาไหมนะ โอ้ เอ็ดแต่มือละเป็นห้างนะ
สามสี่มือเลย
ทางชีมือละ
แม่นเลย
หมูมันเน่าคู่มือน้อง
แม่นเลย แต่เพิกมันมีเฮาคือ
แล้วเพึกยาโลน
แม่น อย่าเพิกกับเฮามาโลด
หอยหมูเดี๋ยวนี้มันหากินนะ ในหอยมัน มันกินมาไหมนะ อืมมาไหมมันกินนะหมูกินนะ หอยมันลายได้ หอยหมูได้ มาไม้มันกินมาไม้อันนี้หมูกินได้มาไม้นี่นะ โอ้ มันเป็นโชมันแปลนนะนี่ แต่มาเขาก็ไล่ ไล่หมูนะหมาไล่นะแต่เขามาลัดนี่ก็ มาเชื่อบอลหางนี่ ลัดหาให้หมูนะ แต่ยังไม่เห็นค่อยความนะมานี่นะ เล่มหัวมีแต่ห้อยมันมากินมาไม้น้อง
เออ
หัวจักรจันทร์ห้อยหมูนี่ หัวเก่าน้องบ่มีห้อยไม้มานี่
เด็กห้อยมันความทางจากนั้น
อ่ามันนี่เฮาก็หาสวานหา หมูที่มาเฮาไล่นะมันนี่ มันเมื่อยไปแล้วก็พาเดชตั้งไผ่ ต้มน้ำกาแฟกิน จอกกาแฟก็ตัดไม้โดน เฮ็ดจอก ตัดมากระชะไอ้จอกกินกาแฟ
ให้มันออกแล้ว
หอนอะไร มาเฮาแต่โตกันนอน เผาเฮาดังไผ่เนี่ยทากินกาแฟแต่โตอะ
เออหมาจะมากินให้คนไม่ได้กิน จอกไว้ อืม
โอ้ย ชูโคมพร้อมอย่างขำเลย กิน
ลุงสวรรค์มาเนี่ยนะ
อืมลงสวรรค์วัน
โอ้โห
เพื่อได้ ลายกัดเอาเต็มจอก <laughs> กินลายกัน
เอามือนะ
กินกาแฟยาไปนำตุ่มหมูต้อยไปไล่หมูต้อย มาไล่กับประทันหมูอ่ะโอ้ ไล่ตัวไม่ หมูลายตัวเลย
ประหยัดกินครึ่งนึง
<laughs> มันอยากกินด้วย
ประหยัดกินครึ่งนึง
ไปนี่พอแค่เนาะหมู มาแต่ละฮอนนะอยากปะนะ
เออ
มาได้ฮอนมีปลาง่ายเนาะ
แม่นเลย
นี่หมูไล่ตัวฮอนโลด
ข้าวนุ่ง
<laughs> เดี๋ยวจะไปไล่หมูกะตีโลดตามหัวงงงโลด
หมอหันมาต้นบ่หอนนั่นเออมึงบ่ปะถ้าสองถ้าสามสองนี่ จะถูกไหมนะ เอาเหมือนกันมาเลยมา การ บอกคันมากขึ้นว่านี่นั่นเชียงกบมันก็บกแช่ๆหั่นน่ะ
อืม
ตอนนี้นะ มันกินกกในหั่นมันกิน
กินยาเอามานี่เนาะ
กกน้ำปลาข้อไอ้นี่มันกิน
อืม
ห้างก็เฮ็ดไว้แล้วปลาข้อไอ้นะ
อืมเรามากินนะ
อืม ห่างไม่สูงเนาะประมาณทุ่มโหน ปากคอยนี่เนอะปากคอยนี่ ของนั่นน่ะ ก็ห้อยจะบ่มีก็ในแต่ ตอนแรงสามีเฮานะ หมูนะคะแนนมาเมื่อนั้นน่ะพบหมูนั่นนะ ห้อยมันลุมไปลุมมาลุมมันอ้อแต่หันแหละ อ้อแต่กินมันก็บกนั่นแหละ คือนี่ตามมึงกินมันนะบก
แรงมาพี่ลิมอืมผมมีมีหกพันพาดไปโตได้มันนี่
เออ
มาไล่นี่ โอ้ มันเปื่อยบ่แม่น โอ้กอยจะกระบังเนาะโย่ชมลากมาเย็นเลย
เฮ้ยเราก็แต่นะ
อืม
ฮะ
กระแตเขาก็จูอยู่นี่
เออ
โอ้ปลากองกระเฮแล้วมันนี่ เอาเลยเฮ้ยแล้วบ่
เบิ่ง
<laughs> เอาได้บ่ <laughs> ได้แล้วมาฮะปะปะปะ กับเพลงกับเพลงมัน
เบิ่ง
ฮะฮะไป
เบิ่ง
กับหางมันมาตัวนี้
เบิ่ง ฮะ
พุทธเป็นมีบ้า <laughs> ญาณ
ไอ้โลด
ไงตัวน้อง
อืม
ไอ้กระแตตัวหนึ่งฮะ
โอ้
แต่หาไปหาไรมันนี่ถือว่าหาได้แต่นะ เฮากินกาแฟจ้ะมาก็ไรกระแตไร ก็เลยได้นะ วันนี้เฮาก็เลาะไปหาสวนหาหมู หอมเย็บในหมู ใหญ่แต่ได้หอมเย็บนี่ผู้ หอยมัน ไปผู้ โอ้หมูนะมันไปเถอะนะ หมูมันเตะแต่มาเฮาไรนะเตะเพื่อเตะมันเลย
บ่เห็น นี่มันนี่คือ
โอ้ หอยนี่แล้วนะนี่นี่
ไม่นะมันเต้าเนาะ
นะนี่ อืมลบนี่ก็ หอยมันหมูนะ บนเราอะไรนั่นนี่ เขาก็มาอี เราเนื้อเก่านี่ เขาก็มาหาเราเนื้อเก่านี่นะ ผู้ทางมันเป็นรูดของหมูนะ เขายันอ้อยเม็ดหมูมาลายตัวเลย นู้นดูหากินนะ โอ้เป็นทางเลยคุณ อ่ะมันนี่เขาก็ออกมาใช้ทางนะ น้ำมูถือว่า มาได้มันทีมงานเขากะเอากระแตเขาเห็นนะ แต่ได้ก็เขาเห็นเมื่อกินนะ อืม ได้กระแตตัวนึงหากินนี่ก็ อืมง่ายแต่ละกระแตก็
เอามากินแล้วกระแตนี่
อืม อืมเขาเห็นเมื่อกินแต่ห้ามาเอา เอาไม่แยกทางเดียวนะ ไปเขาก็เมย แต่ก็เมยพุ่นได้เมยไปยังแต้มคนละบ้านได้ อ่ะมันเนี่ยก็เมยนะ <laughs> อืมอ่อน นี่ก็ยังนำทางเมื่อเชื่อเทงเฮา มันนี่ก็คำมานะคำเฮาก็ใต้ไผ่ เมื่อเชื่อเทงเขาได้ โอ้อีเตอ นี่ก่อนทางนี่ได้ เต่าสามสันนะ มันไปตามทางนี่นะ อืมโอ้จะช่วย มาก็เผาได้ ดูมากินวันนี้เขาก็ นั่งนำทางมาเทเทกันนะ วันนี้เขามาเขาเทเขานะ มาเทเขากันเข้าอยู่ เขาสิลาปลาได้นี่ ลาปลาพายนี่แหละ ลาปลากับเขากินแล้วนะ ไปได้แซ่บได้ มากระทิงกินกับ
ไม่เปิดไปเอาเนาะ
อืม
ไม่
อืมลืมเอามาแห้งกินครับ มาทุกคนกินข้าวกระลับ มากินข้าวกระลับปลา
เตียงมาเลย
อืม
เตียงมาเลย
น้ำมัน
มาเลยแล้ว
เดี๋ยวไปกินให้มาเลย ไม่มากินเรากินน้ำถือว่าอิ่มนะ เฮาพากินกับมื้อนี้ก็ แต่กระแตตัวหนึงได้แต่เฮาไม่ได้เอาเอาเพื่อเขากระแตนะ หลายหมูกับแต่พอจะหมูกับมันบ่ได้ มาตัวหนึงฮอนแล้วมันปะ หมูนะ อ่ะจะบอกคลิปนี้ขอมกขอบใจที่ติดตามรับชม คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่นะเฮาก็หาพักผ่อนสิก่อน